อันนี้ก็ ห้างสรรพสินค้าทางฝั่งนี้นะครับ ตรงกันข้ามกับ ซุ้มประตูไก่กับประตูม้า ม้าทองไก่ทอง อันนี้ก็เป็นย่าน คล้ายๆราชประสงค์เรานะฮะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ อันนี้เราก็พาเที่ยวนะครับ ตามที่เราไปไหว กลางคืน ขายของกินอะไรเงี้ย ทัวร์ น่าจะทัวร์มาเลเซียนะข้าว มุสลิมเนาะ มาเลเซีย
食雞飯你老母餐餐有雞食都唔知幾幸福。
เราพากันมาเที่ยวนะครับ ไม่ ว่างๆแล้วก็ดูเพลินๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่ชอบนะเราก็ปัดทิ้งไป ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ
อันนี้เป็นปาร์ค
เสี่ยชวนกินชวนเที่ยว เราก็เที่ยว ในวัยที่เป็นสวแล้ว ปกติแล้วเราก็เที่ยวมาหลายสิบปี มาแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะ เราจะไปยึดที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ การเดินการเหินแล้วก็เหนื่อย หอบเหมือนกันนะไม่เหมือนหนุ่มๆเนาะ การท่องเที่ยวเนี่ยถ้าสมมติในกรณี ถ้าเราไม่เดินนะมันก็จะไม่ได้รู้อะไรมากมาย เราจะไม่เห็นสิ่งอะไรแปลกๆ เนี่ย นี่ก็อีกซุ้มหนึ่งนะ ไม่ทราบว่าซุ้มอะไร
นี่คือซุ้มอะไรอ่ะ
แปลสิแปลภาษาได้ เปิดแปลภาษาโอเคครับ